พ่ออดทนหน่อยดีใกล้ถึงแล้วเนี่ย
พ่อไม่ไหวแล้วลูก
โอ้ยพ่อใกล้จะถึงแล้วเนี่ยอีกนิดเดียวเร็วๆอดทนหน่อยดิ
พ่อไม่ไหวจริงๆเลยลูก
อดทนหน่อยดีพ่อมันจะถึงแล้วเร็วๆ พี่ออส พี่โอ๊ต พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ้ย อะไรวะ จะโวยวายมาคนอื่นทำไม แล้วนี่แก พาพ่อมาทำไม
ถามมาได้อ่ะนี่ ถึงเวลาที่พี่ต้องดูแลพ่อบ้างละ
เฮ้ย ช่วงนี้งานยุ่งเว้ย แกเอาพ่อดูแลก่อนสิ
นี่ พี่คิดว่าพี่งานยุ่งคนเดียวเหรอคะฉันก็งานยุ่งเหมือนกัน
โอ้ยแต่ฉันต้องมีอะไรต้องทำอีกเยอะอะ ไม่ว่างเว้ย
พี่โอ๊ต นี่ก็พ่อพี่เหมือนกันนะถ้าพี่ไม่ว่างพี่ก็ให้พี่สะใภ้ดูแลสิวันๆเห็นแต่ไปช้อปปิ้งอะ อะไร
ถ้าแกกับฉันไม่อยากเลี้ยงพ่อนะงั้น เอาพ่อไปปล่อยที่บ้านพักคนชราไหม
พี่จะบ้าเหรอ พ่อป่วยขนาดเนี้ย อาการแทบจะไม่ไหวอยู่แล้วนะบ้านพักคนชราที่ไหนเขาจะมารับคนป่วยแบบพ่อ
เออ แกจำผู้หญิงคนชื่อเอได้ปะ ที่พ่อเคยเก็บมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม
อืม จำได้สิ ทำไมอ่ะ นี่ พี่อย่าบอกนะว่า
เออ แล้วฉันไปแอบรู้มานะ ว่าพ่อเขียนพินัยกรรมให้เราสองคนแล้ว แค่นี้ไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วนี่หว่า พ่อครับ คือช่วงนี้ผมกับนิ่มงานยุ่งมากเลยอะแล้ว หมอก็บอกว่าให้พ่ออยู่กับธรรมชาติเยอะๆหน่อยครับพ่อ ผมก็เลย อยากให้พ่อไปอยู่บ้านนอกครับ
พ่อ พ่อไม่อยากไป
พ่อครับพ่อครับ นะครับ นะครับพ่อนะ พ่อจะได้อยู่แบบธรรมชาติไงครับนะครับ
พ่อ พ่อไม่ไปพ่อไม่อยากไป
เอาเลยครับพ่อมา
พ่อไม่อยากไป ไม่ พ่อไม่อยากไป
เออพ่อครับ
นี่พี่โอ๊ต พ่อจะยอมอยู่เหรอ
เออนะ มีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหม
จ้า มาแล้วจ้า มาหาใครจ๊ะ เอ่อโอ๊ต นิ่ม คุณท่าน เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
เธอเห็นไหมว่าพ่อฉันป่วยหนัก พ่อฉันเคยส่งเธอเรียนตั้งแต่เด็กนี่ ถึงแล้วต้องตอบแทนบุญคุณบ้างละ
คุณท่านป่วยเป็นอะไรเหรอคะ
เธอไม่ต้องอยากรู้หรอกนะ รู้แค่ว่าต้องดูแลพ่อฉันให้ดีจนถึงลมหายใจสุดท้าย
ได้ค่ะ คุณท่านมีบุญคุณกับเอ เอจะดูแลท่านเองค่ะ
งั้นเอาไป ไปนี่รออะไรอะไป
คุณท่านคะ คุณท่านจำหนูได้ไหมคะ เอ ลูกบุญธรรมที่คุณท่านเคยส่งเรียนหนังสือตอนเด็กนะคะ
แล้วลูกฉันล่ะ
อ๋อ เขามีงานที่ต้องกลับไปทำนะคะ ก็เลยพากันกลับไปหมดแล้วนะคะ เอ่อ แต่คุณท่านไม่ต้องเศร้านะคะ เอจะเป็นคนดูแลคุณท่านเองค่ะ คุณท่านคะ เอเอาชาสมุนไพรมาให้ค่ะ หน้าคุณท่านนี่ดูสดใสขึ้นเยอะเลยนะคะ
ขอบใจมากนะ ไม่ต้องมาปลอบฉันหรอก ฉันรู้ตัวเองดี ฉันคงอยู่ได้อีกไม่นานหรอก ลูกๆฉันทิ้งทิ้งฉันกันไปหมด เธอเป็นคนอื่นแท้ๆ แต่กลับมาคอยดูแลฉัน ฉันขอบใจมากนะ
คุณท่านคะ คุณท่านอย่าคิดอย่างนั้นสิคะ คุณท่านต้องมองโลกในแง่บวกเข้าไว้นะคะ เออ หนูเคยรู้มาว่าโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย มันกลัวความสุขนะคะ คุณท่านต้องทำตัวเองให้มีความสุขมากๆ
<laughs> ขอบใจนะ ไปทำงานได้แล้วละ ฉันอยู่ได้
ได้ค่ะ แต่คุณท่านต้องสัญญาก่อนนะคะ ว่าจะกินชาให้หมด
อ่ะฉันสัญญา